ฮ่า
เต็มแล้วทั้งทีกู
สวัสดีครับมาเจออะไรวันนี้ <laughs> เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกนั่งนั่งดูตรงนี้ นั่งดูพ่อมานั่งตรงนี้นั่งเออนั่งตรงนั้นนั่งตรงนั้น เออ เอาปลาขอนครับเอาปลาขอนมานี่อ่ะนั่งลงไม่มันมันจะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดลงนั้นน่ะ
หืม
อ่ะมันดูตรงนี้อยู่กับพ่อนี่ นี่นั่งนั่งดูนั่งดูนั่งดูมันพ่อยังดูพ่อสันทำอะไร
หืม
เออพ่อสันหาปลา
หาปลาเหรอ
ปลาขอน
เรียบ
อะไร
มัน
มีอยู่บ่
โอ้ปกคอใหญ่สองสามตัวอยู่นี่
โอ้ปลาขอใหญ่สอง ยังเดี๋ยวนี้
จ้า
ฮะเออนั่งตรงนี้ นั่งดู ดูพ่อสันทำอะไรพ่อสันหาปลา
เฮ้ย เฮ้ย
ม <laughs> ีไหมเออ เออ มีไหมโอ้ไปแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้ว
ออกไปที่เก่า
ไปอย่างตัวหน่อยตีมันขาดตีวิง
บุญจม
โอ้ย โอ้
เฮ้ยจะนี่ดูมันนี่ดูมันนี่
หาปลาขวัญจวนมันสิตาย อืม
เอ้ยนี่มึง
เหยียบเลยตี เหยียบบ่ โอ้ พอได้ปน นี่ครับสาหน่อยกลางหน้า
ตัวใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม
จะเพี้ยนกันพี่ติ โอ้โอ้
โดดออกเบิดนี่
โอ้ตัวใหญ่ ติดติดติดนี่ เบ้ย โอ้
ปลาคอใหญ่อยู่นี่ไปใส่วะ
ยืนดีๆดิเดี๋ยวพ่อสันหาปลาก่อน ยืนดีๆยืนดีมันนั่งพ่อทำไมดิมันหนัก ฮะ
ปลาคอตัวทอดแข้งนี่เด้
ยืนยืนใส่รองเท้าเหมือนพ่อนี่ เออใส่รองเท้าเหมือนพ่อนี่ มันมุดตุ่มบ่
กิน
สาบน้อยๆใช่บ่ไม่ได้ถุ่มเออใส่รองเท้าก่อนลูก เดี๋ยวเหยียบน้ำ ไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวเหยียบน้ำสิใส่รองเท้าก่อน เอาเร็วๆเฮ้ยไปยังนะ มาเหยียบไปมาใส่รองเท้าก่อนหน่อย อีดำมันไปทำอะไรนนอีดำ มีแต่มันบ่พูดนะ มันมุดตุ่มว่าโอ้โจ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  โอ้
เฮ้ยเอามาเห็นอยู่
เห็นอยู่เหรอ
ใช่
เออหาปลาครับมันนี่
อืม วันไหน
เจอไหมนั่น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  นั่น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  ปึ๊บ ได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม
ท่านบกนี่มึงตัวนี้ตัวนี้
แม่นบ่น่ะนี่ตัวใหญ่เด่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ล่ะ
ไม่ใช่หรอ
ไปแล้วนี่หลังเจ้าพุ่น ไปแล้วพุ่นเลียลายนั่น อันนี้นี่นี่บีบืนนี่ ยัง มันหมดตุ่มเนาะ เด็ด ตุ่มปนเนาะ
ปลาไม่ดิ้น
ใหญ่อยู่ตัวละ
ปลาไม่ดิ้น
ไอ้เราตัวท่อแข้งตัวหนึ่งสิ
ตี
อู้น
อู้ เอ๊ะประชันเอาปลา
เต็มคุเลย
เตรียมอัญญะ
ฉันมันไม่เสร็จ
เออประชันหาปลา น้ำมันลดเร็ว
ฉัน
บักม่วงอะไรครับบักม่วงปะ
ฉัน
โอ้เยอะเลย
ฉันก็ฉันเล่นที่จม
เป็นอะไรบ่ปลาคอใหญ่เลยนี่
เสียดิ
มันต้องอยู่ในนี่ละ แม่นบ่จะว่า เอามันแม่นๆเด้อ
กูหูเขาบุญ
นั่นน่ะนั่นน่ะอึ๊บแม่นบ่นั่นแม่นบ่นั่น แม่นบ่ อือ เอาเงียก <laughs> เงียกอะไร
ไอ้
อืมแม่นบ่นั่น
ตัวที่กูตาม
ไป เธอปืนเธอปืนเธอปืนเธอ ใช่ยังไงล่ะบัดนี้
ไม่มีหัว
โอ้วัน
โอ้ตายตายตาย ที่ท่านเลยล่ะที่พ่อออกคือเอาติ อะไรอีดำ ป่าเอาใส่รองเท้าก่อนลูกอ่ะ ใส่รองเท้าก่อนเร็ว ไม่ใส่ไม่ได้นะนั่น เอาเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม นั่นมาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้ว ปลาปลาปลาคอ ไม่ไปแล้วจะไปไหนนะ
โอ้ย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 
เอ้ยอย่าไปไหนนั่น
ทางนี้
ทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวฝนตก
ผู้ชายครับ มันทางต่ำ ทางต่ำ
ทางตัน
อู้
เออ
ผู้ชายปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่เลยเหรอหัวหน้านอน หัวหน้านอน เออบอกว่าสันสิ เออหัวหน้านอนทำอะไร ได้แล้วปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งครับ อู้ แล้วแรงครับมื่อนี้ฮ่าฮ่าฮ่า ว้ายมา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 
โอ้
ถอยแม่เป่า
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ผลงาน
ได้ผลเลย มันมาแล้วมันมาแล้ว ต้มเลย มันมาแล้ว